สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วผม เป็นไงบ้างครับ ถูกหวยกันบ้างไหมโอ้โห ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมนะครับ เดี๋ยวดูนะผมนี่ โอ้ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้จังไดโอ้ ดูครับ งวดที่แล้วเนี่ยคำนวณมาได้นะครับ เก้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับ คิดดูพี่ๆ เขียนหกหนึ่งหนึ่งหก ออก สองหกแล้วไม่ ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ มีหนึ่งเลขจริงๆมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเลขเนี่ยเก้ากับหกเนี่ย มันออกมาเยอะมากนะครับผม ดูครับโอ้โห ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมแน่นอนครับผมดู พี่ๆใครที่เคยติดตามผมก็น่าจะรู้นะผมจะใช้สูตรนี้เสมอนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า วันนี้จะได้เลขอะไรนะครับก่อนอื่นนะครับมาดูนะครับผม YouTube ของผมครับช่อง รีเจนซี่ CHANNEL FC นะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกเลขอะไรนะผม เดี๋ยววันนี้มาละอาราธนานะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับนี่ ช่องผมจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องแล้วก็ เรื่องตัวเลขนะครับก่อนจะเขียนหวยผมต้องมาอาราธนาก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูครับ ผมจะใช้สูตรเดิมนะครับ ผมก็จะทำการนะครับนี่ ไม่โหเป็นไม่ได้จังไหน มันไม่น่าจะมาเลยนะเลขหกเนี่ยแล้วมีจริงๆ ดูนะครับนี่ ใครไม่เคยติดตามผมหรือว่าเพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับลองไปคำนวณดูครับว่า มันจริงไหมว่ามีหนึ่งเลขนะครับโอ้โห นี่นะครับ ปึ๊ก โห อย่าบอกนะ ปึ๊กนี่ครับปึ๊ก ปึ๊กนะครับโอ้โห เอาอีกแล้วเลขผบตรมาอีกแล้ว ตอนนี้กำลังเป็นข่าวด้วย อย่าบอกนะพี่ๆเอ้ย นี่นะครับ ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมเดี๋ยวมาดูครับผม นี่ ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเลขผบตรมาอีกแล้วครับผม อย่าบอกนะว่าอั้น <laughs> โอ้โหสุดยอดครับผม แต่เลขเลขนี้ก็มายากอยู่นะแต่ก็เคยออกไปแล้วนะพี่ๆนะนี่นะ ดูครับผม แล้วก็ คลิปนี้ถ้าพูดถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ซับสไครบ์ผมด้วยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะผมนี่ โอ้โห ผม ต่อไปนี้ผมจะเขียนเลขตามแล้ว เอาเลขตามของงวดที่แล้วมาเขียนด้วยผมสังเกตหลายรอบแล้วถ้าไม่ตามนะ ภายในงวดสองงวดเดี๋ยวต้องออก โอ้โห แล้วจะให้ผมเกิดมั่งสักคลิปก็ไม่ได้นะครับผม เน้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดูความบันเทิงนะครับผม นี่ อันนี้อันนี้โหมาแล้ว เลขผบตรกับเลข รถเลขเลขรถเลขรถรถใครไม่โอ้โหเลขรถด้วยเลขอายุด้วย โอ้โหพี่พี่เอ้ย ไม่รู้วันนี้ หลวงพ่อกวยจะให้ผมได้เกิดสักคลิปหรือเปล่านะครับ ให้ผมได้ถูกบ้างนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวมาดูครับงวดนี้ครับ ให้หลวงพ่อกวยนะครับดลบันดาลให้ลูกช้างได้ถูกหวยด้วยนะครับผม นี่ มาครับผม ผมจะเอาเลขมาแล้วก็ใครชอบเลขอะไรก็ใส่กันเอาเองนะครับ แต่ผมจะชอบเลขนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผม โอ้โห จะถูกใจใครบ้างไหมนะครับผม นี่ผมจะเอาเลขนี้มาก่อนนะครับหนึ่ง แต่ผมอยากจะเขียนหมดแหละ แต่ว่าตัวเลขผมมันไม่พอ มาครับผม นี่ผมชอบเลขนี้นะ แล้วแต่ใครชอบนะ ถ้าใครชอบเลขไหนก็จับใส่กันเอาเองนะผม นี่ครับ โอ้โห สุดยอด นี่มันต้องยกมาหมดแต่ว่า ไม่อยากยกมาหมดเลย นะครับ นี่ วันนี้หลวงพ่อกวยต้องช่วยลูกช้างแล้ว นะครับ ผมก็จะทำการแบบนี้ เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยดีกว่า จะได้จบๆนะครับ นี่ จะถูกใจใครบ้างไหมนะครับ แล้วอันนี้เป็นเลขตามนะครับ เพราะว่า ผมสังเกตแล้ว ถ้าผมไม่ตามนะ มันชอบมาออกนะครับ นี่โอ้โหสุดยอด เป็นไปได้จังไหน ใช้สูตรนี้ทีไรต้องมีหนึ่งเลขจริงไหมนะครับผม โอ้โห ซีดปุ้งซีดปุ้งนะครับนี่ คลิปหน้าจะเป็นสูตรอะไรหรือเป็นพระอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะผม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ โอ้โห จะถูกใจใครบ้างไหมนี่ดู โคตรสวยครับผม นี่เป็นไง เป็นไง โห ไอหนึ่งไอหนึ่งให้น้าถูกสักงวดเถอะ โอ้โห สุดยอดครับผม นี่คลิปหน้าจะเป็น สูตรอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ